ChatGPT คือโมเดลปัญญาประดิษฐ์ AI ที่พัฒนาโดย OpenAI ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อประมวลผล และสร้างข้อความที่มีความหมายจากข้อความที่ป้อนเข้าไป การทำงานของ ChatGPT ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Transformer ซึ่งเป็นกลไกการประมวลผลภาษาธรรมชาติ NLP โดยใช้การเรียนรู้เชิงลึก Deep Learning ChatGPT เรียนรู้รูปแบบการใช้คำและประโยคในภาษาผ่านการประมวลผลข้อมูลจำนวนมากทำให้สามารถเข้าใจบริบท และตอบกลับได้อย่างมีความหมาย 1. ตอบคำถามได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ การทำอาหาร หรือแม้แต่คำแนะนำในชีวิตประจำวันและ 2. สร้างเนื้อหาใหม่ ช่วยเขียนบทความบทสนทนา หรือแม้แต่สร้างไอเดียใหม่ๆ เช่นการสร้างสคริปต์สำหรับงานนำเสนอ 3. รองรับหลายภาษา ChatGPT สามารถพูดคุย และตอบคำถามในหลายภาษา 4. ช่วยในการเรียนรู้ นักเรียนสามารถใช้ ChatGPT ในการค้นคว้า และสรุปข้อมูลที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้น การใช้ ChatGPT สำหรับนักเรียนมีประโยชน์อย่างมากในหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการเรียนรู้ และการพัฒนาทักษะนี่คือ 5 ข้อดีหลักๆ ของการใช้ ChatGPT ในวัยเรียน 1. ช่วยในการทำการบ้าน และค้นคว้า ChatGPT ช่วยนักเรียนในการค้นคว้าข้อมูลสรุปเนื้อหา หรืออธิบายหัวข้อที่ยากๆ ให้เข้าใจง่ายขึ้นนอกจากนี้ ยังสามารถช่วยแก้โจทย์คณิตศาสตร์ หรือให้คำแนะนำในวิชาต่างๆ เช่น วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษ 2. ช่วยปรับปรุงการเขียนสำหรับนักเรียนที่ต้องเขียนเรียงความหรือบทความ ChatGPT ช่วยในการสร้างไอเดียเรียบเรียงโครงสร้าง และตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา หรือคำศัพท์นอกจากนี้ยังสามารถแนะนำรูปแบบการเขียนที่เหมาะสมกับหัวข้อที่กำลังเขียนได้ 3. เรียนรู้ภาษาต่างประเทศนักเรียนสามารถใช้ ChatGPT ในการฝึกภาษาต่างประเทศ เช่น การแปลภาษาการฝึกสร้างประโยค หรือฝึกการสนทนาในภาษาใหม่ ChatGPT สามารถแนะนำคำศัพท์ และโครงสร้างประโยคที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ภาษานั้น 5 4. ช่วยวางแผนและจัดการเวลา ChatGPT สามารถช่วยสร้างแผนการเรียน หรือแนะนำเทคนิคในการจัดการเวลาทำให้นักเรียนสามารถวางแผนการเรียนที่มีประสิทธิภาพ และช่วยให้การเรียนรู้มีความเป็นระบบมากขึ้น 5. สร้างแรงบันดาลใจ และความคิดสร้างสรรค์เมื่อกำลังต้องการไอเดียใหม่ๆสำหรับโครงงานศิลปะ หรือการนำเสนอ ChatGPT สามารถช่วยในการสร้างแรงบันดาลใจ และแนะนำแนวคิดที่น่าสนใจ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาโครงการต่างๆ ของนักเรียน 1. ช่วยในการเขียนรายงานและอีเมล ChatGPT ช่วยให้การเขียนเอกสารต่างๆ เป็นเรื่องง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายงานการประชุมอีเมลธุรกิจ หรือเอกสารอื่นๆ ChatGPT สามารถช่วยในการจัดเรียงเนื้อหาแก้ไขความถูกต้องทางภาษา และช่วยสร้างโครงสร้างที่ชัดเจน และเป็นทางการทำให้การสื่อสารในงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยความสามารถในการตอบคำถาม และช่วยในการค้นคว้าข้อมูล ChatGPT สามารถช่วยแก้ปัญหาหรือช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้นเช่น การหาคำตอบในเรื่องที่ไม่คุ้นเคยการสรุปข้อมูลสำคัญ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงลึกช่วยให้การตัดสินใจเร็วขึ้น และแม่นยำมากขึ้น 3. ช่วยพัฒนาและฝึกฝนทักษะใหม่การใช้ ChatGPT เป็นเครื่องมือในการฝึกฝนทักษะใหม่ เช่น การเรียนรู้ทักษะการเขียนโปรแกรมทักษะการตลาด หรือการจัดการโครงการทำให้งานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอาชีพสามารถทำได้ง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. ช่วยสร้างแนวคิดและการระดมความคิด ChatGPT เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการระดมความคิด brainstorming สำหรับโปรเจกต์ต่างๆ เช่น การคิดแผนการตลาดการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือการสร้างสรรค์เนื้อหาที่แตกต่างทำให้ทีมงานสามารถมองเห็นแนวทางใหม่ๆ และขยายขอบเขตความคิดสร้างสรรค์ได้ 5. ช่วยจัดการงานประจำวัน และเวลา ChatGPT สามารถช่วยในการวางแผนงานประจำวันเช่น การจัดลำดับความสำคัญของงาน หรือช่วยสร้างแผนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถให้คำแนะนำในการจัดการเวลาทำให้งานสามารถเสร็จตรงตามกำหนดได้ การใช้ ChatGPT ในวัยทำงานทำให้ผู้ใช้สามารถเพิ่มความคล่องตัวในการทำงาน และช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหลายด้าน